สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้อยู่บ้านเสี่ยหมูครับ มาทำอะไรครับ นี่มาทำขากระจกครับ วันนี้เรามาทำขากระจก
สีเลยเนาะยาวๆเลยเนาะ
เฮ้ยบ่ต้องยาวแห้ง
ทำไหน สีทำนี่บ่
นั่นเมียเอาแค่หอดมองตุ้มตุ้มมันเก่ากันน่ะเมีย
แล้วก็สิยืนลง ขอบไปอีกนี้
เออซ้ำนั่นละซ้ำนั่นละ
เนี่ย
เออซ้ำนั่นละ ขี่รถอ้อมประเทศไทยครับหาของห่อสแตนเลส
20 บาทครับเบิดน้ำมันประมาณ300
20 บาท เติมมัน300ขี่หาของห่อ20 บาทงืดหลาย <laughs> ของเฮ็ดเองบ่ได้มันสิล่ะ วันนี้เราอยู่กับช่างหมูบรรลัยยนต์ครับ บายเบิ่งฮอนบ่
ฮะ
บายเบิ่งฮอนบ่
อู้อย่าว่าบายเบิ่งดอก
<laughs> บ่แม่นของบายเด้อดิ ถีมลงคุเลย
บ่ตรงว่ะ
พูดตัดจังได๋ให้บ่ตรง เจียเจีย ตอนนี้ช่างหมูกำลังทำโครงหลังคาครับ อันนี้เฮ็ดเซฟุโซ่อะ
แม่นบอกลงบอกลง
ทำใส่ไอ้หลงครับ10 ล้อฟุโซ่ จะทำเหมือนกันกับรถเสียหมูนั่นแหละ นี่เป็นขากระจกด้านขวาของผมนะ ผมจะเอามา เสริมทำตัวห้อยออกข้างครับ หน้ากากเสียหมูครับ
เติมหลวงเนาะ
เติมเรื่องอย่าง
เติมห้อยนะอย่าคัดเงาเอาหลุดเนาะ
เออ
อย่ามาเดินห้อย
มันเป็นห้อยหน่อยหนึ่งสั่งมัน
หน่อย
เออนั่นแหละแต้มพอมันติดแล้วก็ถูๆมัน ทำอะไรเจาะหูเรียบร้อย
มึงมีสว่านปะ
ฮอตหายังแต้มทั้งขางเลยได้บ่ล่ะ
ได้
เนาะเราต้องเจาะไหม
ตะปูดิ
มันต้องตัดสันที อ๋อแต้มแล้วเขาจังเอาอันนั้นตัดออกก็ได้ แม่นบ่
เดี๋ยวไปหาสว่านมึงก่อน
เดี๋ยวจะทำขากระจกนี่เสร็จเดี๋ยวเราจะไปใส่นาซาครับ
น่าเศร้า
ตอนนี้เราตามหานาซายังไม่เจอเลยครับ
นาซาหรือนาเศร้าครับ
สร้างอะไรก็ มีแต่เบิดเว้ย เราสิไปตามหานาซาแล้วเราจะเอามาใส่คันสีชมพูนะ เอามาใส่คันทองเอ้ยคันเงินครับ เดี๋ยวตอนนี้ทำขากระจกก่อน วันนี้ใส่ขากระจกคืนครับนี่ และพรุ่งนี้เราค่อยไปตามหากระจกนาซามาใส่กัน สั่งไปแล้วครับ30 ปีที่แล้วครับ สงสัยเขาบอกว่าของยังไม่มาเลยพี่เขาบอกงี้
ของขาดตลาด
เมื่อก่อนนัดวันที่2ครับ ว่าจะเอากระจกนาซามาให้ อันนี้มันปาไปครึ่งเดือนแล้วครับสงสัยยังไม่มาครับ
สั่งกับผู้ใด
ตอนนี้เดี๋ยวจะ หักจ้อยโอ้ เอามันตรงๆได้ไหม
ลงแล้ว
เสียหมูจัดให้ครับ บดติดจำ
รู้วะ
โอ้ยอหย่างวะกระจอกเลยวะ ทางเสื่อม
เขาเสียดาวว่าต้องเอาเห็ดงามแบบ
เว้ย บ่เฮ็ดงามก็เอาให้มันติดก็พอ
กี่ไรกี่ไรเลย โอ้ยมือบนิ่งเลยวะ
บ่ได้ถอนบ่ บ่ให้ถอนหรอกครับมื้อนี้ หมดเงินหลายแล้วมื้อนี้ขี่รถอ้อมเทศอยู่ตั้งแต่เช้าล่ะ ไปขนหินเขาว่าได้เงินอยู่
เสียตาครับไปรับจอบผู้เดียว
รับจอบเงินเส้นน่ะสนใจวะ
เป็นมือเดียวสนใจอยู่
เดี๋ยวเราจะมาดูเกล็ดปลาไหลนะ เสี่ยหมูจะเชื่อมได้เกล็ดปลาไหลหรือเกล็ดปลาช่อนครับ เดี๋ยวอดใจรอสักแป๊บหนึ่ง โอ้ยเกือบแล้วแล้วครับเกือบแล้วแล้ว ไม่ต้องคัดก็ได้หมู
โอ้ยอย่าว่าบ่ขัดเถอะ
โอ้ยข้างซ้ายเฮาไปเชื่อมอยู่บางคนใช่บ่ได้คัดให้เฮาเนาะดำปื้อๆอยู่หั่นแล้ว เอ้ยอ้อมแล้วครับอ้อมแล้ว
โอ้ย เฮ็ดอีหยังวะนี่
ฮะ เป็นเกล็ดวะครับพี่น้อง อุ้ยอยู่เอาวางไว้วางไว้
โอ้ยมันฮ้อนเนาะ
โอ้เป็นเกล็ดอยู่ครับ ไหนมือจับมัน
นะจับเบิ่งวะ เดี๋ยวเอาสนี่แหละครับ
เอาซ้ำนี่แล้วครับ
เอาสนี่แหละครับมือนี้
มือเดียวเอาซ้ำนี่ไปแยกใหญ่ <laughs> โอ้มีทิมปานคว้างห่างด้วย เดี๋ยวเราจะเอามาต่อขากระจกเก่า นี่เราจะทำตัวห้อยจังซี่นะครับ นี่
เออ
นี่ละโอ้เมือง
อย่ามาฝรั่งมาติดเอา
<laughs> เราจะต่ออย่างนี้แหละ พอต่ออย่างนี้เสร็จปุ๊บเราใส่นาซามันจะสวยครับหมูต้องขัดก็ได้นั่นแหละ
นะ
ต้องขัด
ยี่เหลี่ย
อุ้ยงามกว่าที่เขาไปเชื่อมปกคนใส่กันนะ
โอ้ยทั้งนี้ทั้งหนาพอดีป่ะ
นี่แหละโกดังบ้านเสี่ยหมูครับ เดี๋ยวเราจะไปหาดอกสว่านกัน ดอกสว่านเสี่ยหมูบอกอยู่ในนี่แหละ ดอกสว่านดอกเดียวให้มาหาอย่างสีมันแมนบ่ละหมู ทำยังไงจะหาดอกสว่านเจอเนี่ย หาดอกสว่านดอกเดียว <laughs> ตาย ขอหล่อเลย หาคู่ใดผู้บานเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตลือจะเข้าครับ โอ้พี่น้อง ผมใช้เวลาอยู่สักครู่ครับผมหาดอกสว่านดอกนี้แหละ ประมาณ ใช้เวลาหาอยู่สักพักครับหาเจอครับนี่ ลื้อทุกกระป๋องเลยในนี้ นี่ ลื้อทุกกระป๋องครับนี่ได้ดอกสว่านแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะกัน โอ้ตอนนี้กำลัง เจียครับกำลังเจียจะนับ บ้านเสี่ยหมูนี่มีเครื่องเชื่อมสแตนเลสครับ เราต้องเจียไอ้ตุ่มเก่านั่นออกก่อนครับ
เอาไว้สิเราเพียง
โอ้ยเอสิวาเถอะเว้ย
โอ้ย ลุยลุยลุย
ถึงมือของเลย เจียจะนับ นี่เป็นขากระจกเก่านะครับ แล้วเราจะทำตัวห้อยเงี้ย ฮะ ตอกเอาตอกเอา เดี๋ยวเราจะทำห้อยอย่างงี้ครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำห้อยอย่างงี้ พอเราใส่กระจกนาซาไปมันไม่สวยครับ กระจกนาซามันยื่นออกมาเยอะเกิน กระจกนาซามันยื่นเกินบานใหญ่ออกมาเยอะครับ
มันก็เลยกลายเป็นนาเศร้าครับ
เราก็เลย มันไม่นาซาละครับ มันนาเศร้า เราก็เลยมาทำเสริมครับ เดี๋ยวทำนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะใส่กระจกนาซา เดี๋ยวจะคอยดูว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง เดี๋ยวตอนนี้ ทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวเราต้องเจาะครับ อุ้ย เจาะเพื่อที่จะทำตัวล็อกกระจกนะครับ สอดปุดเลย
แม่มันใหญ่โพดบ่ผมว่านี่ต้องไปหาตะปูได้มาใส่ หั่นรวมเลย
เราเอาตะปูใส่ก็ได้ โอเคเราเจาะเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ต้องใส่ตัวล็อกครับ ใช้ตะปูครับตะปูอะไรก็ได้ ตัวล็อกกระจกมาให้มันหมุนนะ
อยู่บ่ล่ะ
โอ้ยแค่กลัวหมาฝรั่งใต้ติดอยู่สิ <laughs> เอาดีๆแล้วจะรุดข่อยลอยออกดิ
เนี่ย รุดเลย
โอ้ โอ้ยเนาะ รุดซ้ำ สีหย่องแน่หน่อยกับว่าไดครับ ว่าแต่สีหย่องนี่รุดโหลด
บ่อยู่ไอ้ตะ
เอา
ต้องใส่ลวดไหม
ใส่ลวดยังไง
เจ้าต้องมาจับอันนี้ผม
โอเค เดี๋ยวผมจับให้เสียหมูครับ โอเคเราเชื่อมเรียบร้อยครับ ข้างซ้ายผมทำไปแล้วนะ <coughs> ข้างซ้ายผมมาทำไปแล้วเหลือแต่ข้างขวานี่แหละ โอ้อันตรายครับนี่ ต้องใช้ความชำนาญนะครับนี่ใช้มือไก่ไปอันตรายครับ ข้างซ้ายผมทำไปแล้วนะ พอมาใส่กระจกข้างขวามันไม่สวยครับ นาซ่ามันยื่นออกจากบานใหญ่ไปเยอะเกิน เราก็ต้องมาเสริมแบบนี้แหละ โอ้ เริ่มจะออกมาเป็นรูปร่างแล้วครับเดี๋ยวจะดูหน้าตามจะเป็นยังไงนะ แป๊บนึงครับ นะ โอ้นี่แหละครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ครับ
นี่
เชื่อมไม่เก่งแต่เลียเก่งโอ้ยเจียเก่งครับ
เกล็ดปลาไหลเลยครับนี่ <laughs> เสี่ยหมูเชื่อมสวยครับ นี่ แจ๋วเลยครับ เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นดีนี่
อะไรอะ ห้อยพับเดี๋ยวห้อยเครื่องดัดไหม
อ๋อ โอ้หมุนสีเลยนะ
นี่ครับมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ครับ
พอเราใส่บานใหญ่ไปปุ๊บมันก็จะสวยนะครับนี่
ตายเมก้าเลย
แต่ผมไม่ได้ใส่ตรงเมกานะผมใส่ตรงประตูเหมือนเดิมนั่นแหละผมชอบแบบนี้ครับ เดี๋ยวใส่บานใหญ่ปุ๊บ เดี๋ยวเอานาซามาใส่เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับว่าจะออกมานั้นเป็นหน้าตาไงโอ้ยสิวาเลียเลยเชื่อมแล้วแดงๆแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวได้นาซามาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูใหม่นะ
เจอกันในช่องหมูน้อยและท่อครับสวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ